ในกรณีที่ปปช.ชี้มูลความผิดบริษัทไร่ส้มและนายสรยุทธ์สุทัศนจินดารวมถึงพนักงานของบริษัทอสมท ที่ร่วมกันปกปิดเวลาโฆษณาเกินจริงวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากทางภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันค่ะที่ได้ทำหนังสือไปถึงบริษัท บี อี ซี World เพื่อที่จะตั้งคำถามนะคะว่าทางบริษัทจะทำอย่างไรกับผู้ดำเนินรายการของช่องสามท่านนี้เพื่อที่จะแสดงจุดยืนในการเป็นองค์กรธุรกิจที่ต่อต้านการคอร์รัปชัน นายประมวลสุธีวงศ์ประธานภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันส่งจดหมายเปิดผนึกถึงประธานคณะกรรมการบริษัท บี ซี World จำกัดมหาชนสำเนาถึงกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดหรือสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามขอทราบจุดยืนการดำเนินธุรกิจของ บี อี ซี กรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติชี้มูลความผิดบริษัทไร่ส้มและนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาร่วมกับพนักงานอสมท ปกปิดเวลาโฆษณาเกินจริงความเสียหายมูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ในจดหมายนั้นชี้แจงนะคะว่าไม่ต้องการกล่าวหาใครเป็นเพียงการแสดงจุดยืนว่าการทำธุรกิจต้องโปร่งใสและต่อต้านการคอร์รัปชันทุกรูปแบบ โดยตั้งความหวังว่าบริษัท บี อี ซี จะมีส่วนผลักดันให้ค่านิยมยอมรับการโกงหมดไปจากสังคมไทยโดยเฉพาะกรณีที่เกิดขึ้นกับผู้ดำเนินรายการข่าวช่องสาม ก่อนหน้านี้สภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยทำหนังสือถึงนายประสานมาลีนนท์รักษาการกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดในกรณีเดียวกันเพื่อถามแนวทางการดำเนินการกับผู้ประกอบวิชาชีพในสังกัดให้อยู่ภายใต้กรอบจริยธรรมและในฐานะที่ช่องสามเป็นองค์กรสมาชิกในสภาวิชาชีพแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการตอบรับจากช่องสาม การเคลื่อนไหวของภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันและสภาวิชาชีพนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่มีการจัดเสวนากรณีบริษัทไร่ส้มสรยุทธ์บทพิสูจน์ความเข้มแข็งของสังคมไทยในการต่อต้านคอร์รัปชันเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม มีข้อเรียกร้องให้นายสรยุทธ์องค์กรต้นสังกัดและผู้สนับสนุนรายการแสดงความรับผิดชอบในกรณีที่ปปช.ชี้มูลความผิดและเรียกร้องให้ผู้รับสื่อแสดงพลังทางสังคมหรือ social sanction เพื่อแสดงจุดยืนไม่ยอมรับการคอร์รัปชันค่ะ
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าที่ประชุม